วันนี้เรามาถึงที่วัดซูมิโยชิศาลเจ้าสุมิโยชินะครับ ที่โอซาก้านะครับ ตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าพาไปดู ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้ อยู่ที่นี่เลยนะครับ นี่ ศาลเจ้าเก่าแก่ที่นี่ ประวัติคร่าวๆนะครับ ศาลเจ้าสุมิโยชิ เป็นศาลเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษที่ 3 นะครับ เรียกว่าเป็น อีกหนึ่งศาลเจ้าที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่ง ของญี่ปุ่นเลย ที่นี่ไม่ใช่ว่าแค่เก่าแก่เท่านั้นนะ แต่ว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมก็เก่าแก่นะครับ แล้วก็สร้างมาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 211 เดินดูไปแล้วก็ฟังประวัติจากหน้าไปด้วยแล้วกันเนาะ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วการสร้างเนี่ยเรียกว่าเก่าแก่ได้ติดอันดับโลกเลยแหละ ต้นๆเลย จะมีหลังคาแบบทรงต่างๆ จากที่อื่นๆที่จะมีทรงโค้งๆ จั่วจะถูกตกแต่งด้วยไม้ที่มีลักษณะไขว้กัน คล้ายกับไม้กางเขนของศาสนาคริสต์ นี่ก็สะพานส้มเนาะ เก่านะ เก่ามากๆที่นี่ถือว่า เก่ามากๆเลย ส่วนเรื่องขอพรนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ สวยมากเลยนะ สีส้มเนี่ยเป็นสีที่ มีพลังนะ อบอุ่น สด สีสดสวยมากเลย ศาลเจ้าแห่งนี้ไม่ใช่มีแค่ด้านสถาปัตยกรรม หากยังเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของเทพคามิ เทพเจ้าชินโต ที่เชื่อว่าเมื่อสักการะแล้วจะเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง นะครับ โห คือชื่อเรื่องความปลอดภัยแคล้วคลาดนี่เอง โดยเฉพาะในหมู่ชาวประมงเลยนะ และชาวเรือที่ให้ความ นับถือเทพเจ้าองค์นี้มากๆ เห็นได้จากการที่สามารถเห็นศาลเจ้า รูปแบบนี้ได้ตามบริเวณ ใกล้ๆ ท่าเรือนะ นอกจากตัวศาลเจ้าหลักอย่างศาลเจ้าสุมิโยชิแล้ว
น้องมาจะบอกวิธีให้
นี่ แคล้วคลาดเรื่องความปลอดภัย
เอาเลย
สำคัญเรื่องนี้เลยเพราะเกี่ยวกับชาวประมง
นี่พ่อใส่อยู่เนี่ย
เคนออกเกี่ยวกับชาวประมง
ครับ
เวลาที่ออกเรือไปอ่ะ
บอกว่าเรียกน้องไก่มาแล้วก็
ครับ
แล้วเขาต้องการความปลอดภัยใช่ไหม
ยืนอ่ะบอกวิธี
เขาจะมาดี
มา
ใช่ว่าออกเรือก็เสี่ยงนะอันตราย
อาจารย์อยู่
วางไม่ต้องล้างมือซ้ายล้างมือซ้าย
ล้างมือซ้ายก่อนล้างมือซ้าย
ล้างมือซ้ายล้างมือซ้ายไปโดนน้ำเสร็จล้างมือขวา
ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา
แล้วก็ก้มออกไป
แล้วก็เอาน้ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็เอามือซ้ายน้ำ
ล้างมือซ้าย
แล้วก็ล้างปาก
ล้างมือขวา
ขวา
เอาน้ำบ้วนปาก
แล้วก็เอามือซ้ายไปที่บ้วนน้ำ
ล้างปากล้างปาก
บ้วนปาก
แล้วบ้วนปาก
บ้วนน้ำบ้วนน้ำปุ๋ยน้ำออก
เสร็จ เสร็จ
อร่อย
ล้างมือซ้ายล้างมือขวาแล้วก็
แล้วเอาน้ำเข้าปากแล้วก็ปุ๋ยออก
เอา ล้างมือซ้ายเข้าไปแล้วก็บ้วนแล้วก็ถูออกอันนี้ชำระล้าง
ปุ๋ย
แต่ถ้าหากว่าเป็นที่ที่มีที่ตักค่ะก็ให้เอาปึ๊บแต่หงายมาล้างที่ตักอีก
ตอนนี้มือหายใจ
อ๋อ
เหมือนในโบเอส
ถูกต้องนะ
ถูกอ่านมาแล้ว
ไม่เมื่อกี้มีคนญี่ปุ่นเขาทำเรายืนมอง
เยี่ยม อ๋อ อ่ะดีแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว ก็เดินเข้าไปถึงข้างในแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็เราแค่เดินไหว้ตามจุดแค่นั้นนะครับ มากราบไหว้ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เท่านั้นเองครับผม นี่ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาถึงศาลเจ้าแล้ว แล้วก็ขอพรแล้วทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย